ปลาเด้อครับเด้อ นี่นะปลาแนวใด ใส่ตัวใหญ่มึงอาจารย์
โอ้ตัวใหญ่ก็ต้มกินมา
มันสิคุ้มค่าน้ำมันบ่ซ้ำนี่
มันร้อยเดียว
โอ้ยเบิ่งปลาสัปเหร่อได้ บ่คือเลยครับบ่หมานบ่หมาน นี่ครับช่วงปีใหม่มีแต่คนสูบสระ สูบปลา สูบตั้งแต่เมื่อคืนของผมยังไม่ได้เตรียมเครื่องเลยนี่ ก็ว่าจะสูบบ่ได้สูบแล้วปีใหม่ น่าจะสูบหลังปีใหม่ครับ บ่ผ่านครับ นี่แหละชีวิตบ้านนอกครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะอยู่บ้านไม่ได้นะครับ โอ้มีแต่ คนไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดมาอยู่ในเมืองมากลับมาเปิดเพลงเสียงดังหาเงินได้เท่าใดมากิน กินนั่นล่ะเจ้าของหาโซตายครับกลับมากินกินมันเบิดบัดมื้อกลับแล้วหงอยกันเบิดซุคนครับหงอย หงอยหยังบ่มีเงินค่ารถกลับ กลับมากินหน้าใหญ่ คือกันบ่พี่น้อง ทุกคนก็ได้รถป้ายแดงกลับมาครับ รถป้ายแดงขับกลับมา เฮานี่อยากอายครับเฮาอยู่บ้านนอกครับ บางคนหมู่พวกเพื่อนฝูงกันนี่บ่เว้านำเลยครับหมู่ผมบางคนก็เขาก็บ่เว้านำ เขาก็บ่เว้านำเฮา เฮาอยู่บ้านนอกเนาะ <laughs> ก็ผมผ่านชีวิตตรงนั้นมาแล้วครับ ผ่านชีวิตอยู่กรุงเทพมาแล้วครับ ไปอยู่โรงงาน 4-5 ปีครับ ได้โบนัสก็กลับมา ไม่รู้ครับผมว่ามันไม่เหลืออะไรครับ มันก็คือว่าทำงานเดือนหนึ่งก็ทำให้มันพองวดรถแล้วก็ใช้ พอรถเก่าไปก็ หาตีเทิร์นเอาคันใหม่ตีหนีบ่จบบ่สิ้นครับ ไหนจะค่าบ้าน ถ้ามีลูกมีเต้านี่หนักหนาเลยครับ ก็เลยแบบ มาอยู่จั่งซี้แหละ <laughs> อยู่บ้านนอกนี่แหละครับ มีพอเฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับพอได้กินพอได้ใช้ มีงวดก็สู้เอาครับ ใส่บ่มีตัวใหญ่เลยนะอาจารย์ บ่มีตัวใหญ่เลยนะ
นี่หมูโลกลัวกลัวโลบ่ฮอดโลสองตัวโล
กระทิงเหล็กครับกระทิงเหล็ก <laughs> เชื่อไปไหน
ไปนี่
เอา มึงก็บ่เปื้อนเลยมื้อนี้ เฒ่าแก่เนาะเฒ่าแก่บ่ลงเลยเฒ่าแก่
อ้าวมันต้องจับไปเลยนะ
ผู้ใด ผู้ใดขับมา มาช่วยบ่
เอาอีหมดกับผู้ซอย
อีมอนสิขับเร็วปานนั้นบ่
เป็นผู้ซอยวะ
เนี่ยครับบางทีมันคือความสุขอย่างหนึ่งครับกลับบ้านผมเคยอยู่ชีวิตโรงงานครับมันก็คิดฮอดบ้านครับ คิดถึงบ้านที่สุดครับขนาดสมัยนั้นบ่ทันมีเมียเดะ ก็ยังคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ครับ บ่ได้เงินมาให้พ่อให้แม่ดอก เงินเจ้าของบ่พองวดรถ ผู้ลางคนได้โบนัสก็ตุ้มไปใส่เครื่องเสียงกับล้อแม็กเบิด ส่ำเนี่ย
เจ้าก็ได้ขี่วีอัพมา
จะว่าตอด เก็บของ
ขนของอิหยังกันเลยแตกมีอยู่ ไปลงไปจับปลามันได้
ไปช่วยมีแต่ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวให้มันออกก่อน มันกำลัง มุดขี้ตมอยู่ นี่แล้วยันนะซาเล้งกลับบ่ได้
ทามัน